สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนการทำเหรียญคริปโตฟรีนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับตัวนี้ก็เป็นยอดเงินที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับจำนวนนะครับ 84.09 Dogecoin นะครับเป็นเหรียญคริปโตอีก1เหรียญที่ผมได้ทำการถอนไปแล้วก็ได้รับเงินเข้ามาเรียบร้อยนะครับคำนวณเป็นราคาเงินบาทตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ 505 บาทจุด51 สตางค์นะครับราคาของ Dogecoin ตอนนี้อยู่ที่ 6 บาทต่อ1 Dogecoin นั่นเองนะครับราคากำลังขึ้นนะทุกคนใครที่สนใจในการทำเหรียญคริปโตฟรีเดี๋ยวเราดูในคลิปนี้ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของยอดรายได้ของเหรียญคริปโต Dogecoin ที่ผมได้ทำการถอนเงินออกไปแล้วก็ได้รับเงินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับใครที่เป็นสายเหรียญคริปโตแล้วอยากจะทำเหรียญคริปโตฟรีโดยที่ไม่อยากลงทุนสักบาทเดียวเลยเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำในคลิปนี้กันทำได้ทั้งมือถือ Android iOS และก็บนคอมพิวเตอร์ใครที่สนใจฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับสิ่งแรกเลยที่เราจะต้องมีในการทำเหรียญคริปโตเนี่ยก็คือกระเป๋าในการรับเหรียญคริปโตนะทุกคนใครยังไม่มีกระเป๋าเลยเนี่ยก็ไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับจะเป็น Bitkub Binance SatangPro บิทาซซ่า หรือว่า FaucetPay ก็สามารถใช้ในการรับเหรียญคริปโตได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำเหรียญคริปโตในคลิปนี้กันฝากกดไลค์อีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับช่องทางที่ผมใช้ในการทำเหรียญคริปโตมาโดยตลอดเลยเนี่ยผมเลือกใช้เว็บไซต์นี้เลยนะครับมีชื่อว่า coinpayu.com นะครับใครที่เคยสมัครทำเงินจาก CoinPayu แล้วเนี่ยก็เข้ามาทำเงินต่อได้ปกติเหมือนเดิมการจ่ายเงินก็ยังจ่ายเหมือนเดิมนะทุกคนไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ใช้มาก็น่าจะเกือบ2ปีแล้วนะในส่วนของ CoinPayu นะครับใครที่เคยถอนแล้วนะครับเคยทำเงินแล้วเนี่ยสามารถคอมเมนต์รีวิวด้านล่างได้นะครับตรงนี้ยังจ่ายปกติครับผมตรงนี้เนี่ยก็คือประวัติการถอนเงินครั้งล่าสุดที่ผมทำคลิปถอนไปนะครับเมื่อวันที่19เดือน4นะครับผม2024นะครับคะแนนที่ผมใช้ในการถอนเนี่ย 10,000 นะครับ 12,937 นะครับในส่วนของเหรียญที่ผมเลือกถอนเนี่ยเป็นเหรียญ Dogecoin นะค่าธรรมเนียมคือ0นะครับไม่มีการหักค่าธรรมเนียมเหรียญที่ผมได้รับเนี่ย 84.09 Dogecoin นะครับก็ตามยอดที่ผมได้รับเข้าในส่วนของ Bitkub นะทุกคนนะครับ 84.09 Dogecoin คำนวณเป็นเงินบาทในราคาปัจจุบัน 505 บาทจุด51 ตังค์นะครับอันนี้คือยอดที่ผมได้รับเข้ามาล่าสุดจาก CoinPayu ครับใครสนใจสำหรับ CoinPayu นะครับกดลิงก์สมัครกันได้เลยนะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดจะมีลิงก์การสมัครไว้ให้นะทุกคนสมัครฟรีถอนเงินได้จริงแน่นอนนะครับอันนี้คือเหรียญ Dogecoin 10 รายการล่าสุดที่ผมถอนไปก็ยังจ่ายทุกรอบนะครับที่ผมถอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำรายได้กันนะครับสำหรับ CoinPayu เนี่ยทำรายได้อย่างไรถอนเงินอย่างไรนะครับผมเริ่มจากขั้นตอนแรกเลยเมื่อเราสมัครเสร็จเรียบร้อยนะครับก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมากดที่เมนูด้านล่างนะครับคำว่าโปรไฟล์ที่เป็นรูปคนเนาะจากนั้นกดไปที่เมนู wallet นะครับหรือว่ากระเป๋าสตางค์นะครับที่เป็นรูปดินสอนะพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับอันนี้จะเป็นช่องทางนะครับในการเพิ่มลิงก์กระเป๋าของเหรียญคริปโตที่เราจะใช้ในการรับเงินนะครับอย่างเช่นเราชอบเหรียญ Bitcoin เราอยากจะใช้กระเป๋า Bitkub กระเป๋า Binance กระเป๋า SatangPro กระเป๋า บิทาซซ่า หรือว่ากระเป๋าอื่นๆที่เรามีอยู่เนี่ยในการรับเงินเข้าไปที่กระเป๋าของเราเราก็แค่ไปเอาลิงก์กระเป๋าของ Bitcoin จากกระเป๋านั้นเข้ามาใส่ลงในช่องด้านล่างนะครับตรงนี้อันนี้ผมเพิ่มไว้แล้วผมใช้เป็น Bitkub นะอย่างเช่น Dogecoin เราชอบ Dogecoin แล้วก็เพิ่มลิงก์กระเป๋าไว้แบบนี้เลยเวลาเราถอนเงินเนี่ยเราไม่ต้องเพิ่มนะครับเรากดถอนเงินได้เลยนะครับสำหรับการเพิ่มช่องทางการรับเงินนะครับง่ายๆแค่นี้เลยนะต่อมานะครับเรามาดูที่เมนู Dashboard นะครับ Dashboard เนี่ยคือหน้าแรกของเว็บไซต์นะครับตรงนี้เนี่ยมันจะมียอด balance นะครับหรือว่าคะแนนของเราตรงนี้นะครับแล้วเราก็กดถอนเงินตรงนี้ได้เลยซึ่งการถอนเงินเนี่ยมันจะมี2แบบนะครับ1คือการถอนเหรียญคริปโต2คือเป็น gift card นะครับ gift card เนี่ยจะเป็นในส่วนของการเติมเกมนะครับจะมีPUBG Mobile นะครับแล้วก็ Garena Free Fire แล้วก็จะมี Fortnite นะครับผมสามารถเลือกถอนได้เนาะกดมาที่เหรียญคริปโตนะครับในการถอนของคริปโตนะครับก็เลือกได้เลยว่าเราจะถอนเหรียญอะไรนะครับมีให้เราเลือกตามนี้นะครับเหรียญ Dogecoin ในการถอนเนี่ยขั้นต่ำอยู่ที่ 1,000 คะแนนนะทุกคน 1,000 คะแนนในการถอนนะครับแล้ว 1,000 คะแนนเนี่ยได้รับกี่ Dogecoin อ่ะเดี๋ยวลองคำนวณตรงนี้ดูดิมันใส่ได้ไหมก็จะได้อยู่ที่ประมาณ6 Dogecoin นะทุกคนผมมี700เนี่ยผมได้แค่4 Doge นะครับแต่ถ้าเราอยากจะระบุเลยว่าเราจะต้องทำกี่คะแนนให้ได้รับเงินเท่าไหร่แล้วก็ลองใส่ยอดลงคะแนนลงไปนะอย่างเช่น 100,000 คะแนนในระยะเวลา1เดือนนะครับอันนี้ก็600 Dogecoin นะครับในราคาปัจจุบันเนี่ยมันก็ถือว่าค่อนข้างแพงอยู่นะครับนี่ครับอยู่ที่ประมาณ 3,684 บาทนะครับถ้าเราทำได้ 100,000 คะแนนนะครับเราสามารถคำนวณได้แบบนี้เลยนะครับเราก็ตั้งราคาได้เลยว่า1วัน1เดือนเนี่ยเราจะต้องทำคะแนนให้ได้เท่าไหร่นะครับมันก็จะขึ้นให้เราดูแบบนี้นะครับอันนี้คือการถอนนะทุกคนต่อมาเรามาดูที่ในส่วนของการทำเงินก็คือการคลิกเว็บไซต์โฆษณานะครับการคลิกเว็บไซต์โฆษณาแบบหน้าต่างนะครับแล้วก็แบบไม่มีหน้าต่างนะครับผมตรงนี้เนี่ยจะมีงานให้เราทำนะครับ0/38 วิธีการทำเนี่ยก็คือให้เรากดตรงลิงก์สีฟ้าตรงนี้ได้เลยนะครับในการเข้าไปดูหน้าเว็บไซต์นะครับกดแบบนี้นะครับแล้วเราก็รอเว็บไซต์ขึ้นมานะครับตรงนี้เนี่ยมันจะมีเวลานับถอยหลังอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ CoinPayU นะพอเวลาครบแล้วเนี่ยเราก็ทำการกากบาทปิดไปได้เลยเสร็จเรียบร้อยในการทำการคลิกเว็บไซต์โฆษณานะครับประมาณนี้เลยนะต่อมาก็จะเป็นในส่วนของโฆษณาแบบหน้าต่างนะครับอันนี้จะมี12 งานให้เราทำนะครับวิธีการทำก็เหมือนเดิมเลยกดเข้าไปที่ลิงก์นะครับแล้วก็รอเวลานะครับมันจะมีแท็บขึ้นมาด้านบนนะครับตรงแท็บนี้เนี่ยมันเปรียบกับเหมือนเวลาเนาะถ้าแท็บสีฟ้าตรงนี้เต็มหลอดปุ๊บเนี่ยเราก็ทำการกากบาทปิดไปได้เลยนะครับเสร็จเรียบร้อยในการทำนะคะแนนเนี่ยมันก็จะขึ้นด้านขวามือแบบนี้เลยอันนี้คือการจบขั้นตอนในการทำและในส่วนของการคลิกเว็บไซต์โฆษณาครับต่อมาเรามาดูที่ Offer นะครับในส่วนของ Offer เนี่ยสำหรับสายทำรายได้ที่ชอบเล่นเกมมากกว่านะครับการเล่นเกมก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการทำรายได้เลยนะครับผมใครที่เล่นเกมทุกวันชอบเล่นเกมมากกว่าก็กดเข้ามาที่เมนูนี้ได้มันจะมีเกมให้เราเลือกดาวน์โหลดตามนี้เลยนะทุกคนค่อนข้างเยอะอยู่นะครับแล้วก็ค่าตอบแทนเนี่ยถือว่าโอเคนะครับไม่เยอะมากนะครับแล้วก็ไม่โอเวอร์เกินไปนะครับตรงนี้เราสามารถทำได้นะบางเกมเนี่ยมันให้เรา rate สูงเลยอย่างเช่นเกมนี้ 208.91 ดอลลาร์นะครับถือว่าให้ rate ค่อนข้างสูงแล้วก็ค่อนข้างเยอะแต่ว่าเราต้องดูตัวภารกิจก่อนว่าภารกิจใน rate ราคาเท่านี้เนี่ยมันจะมีการเติมเงินเข้าไปในเกมนะครับอย่างเช่นอันนี้นะครับเขาให้เราเติมเงินอยู่ที่เกือบ5ดอลลาร์นะทุกคนถือว่าค่อนข้างแพงอยู่นะ5ดอลลาร์เนี่ยในการเติมนะครับเกมแรกนะครับผม 5.4 ดอลลาร์นะครับอันนี้ก็คือให้เราเล่นตามระดับเลเวลให้ครบนะครับ50 15 20 25 30 แล้วก็ 40 ในระยะเวลา 30 วันนะครับไม่เกิน 30 วันเนาะเราจะต้องเล่นให้ครบเลเวล 40 ถึงเราจะได้รับค่าตอบแทนตรงนี้ไปนะครับก็แนะนำให้เราเลือกเล่นเกมก็ได้นะถือว่าการเล่นเกมเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการทำรายได้ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับถ้าใครมีเวลาทั้งวันก็เล่นให้จบแล้วก็ดาวน์โหลดเกมใหม่เข้ามาเล่นได้นะครับซึ่งมีหลายเกมให้เราเลือกนะครับและก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับในการทำ survey นะครับ survey เนี่ยก็คือเป็นเว็บไซต์การทำแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามนะครับ 50% 30% 30% 50% นะครับก็จะมี CPX BitLab Profit ที่เราเคยคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะสำหรับการทำแบบสำรวจนะครับอันนี้ก็เป็น offer ที่เขาแจกรายได้ค่อนข้างบวกเยอะเลยนะครับ 30-40% เลยนะทุกคนก็ลองเข้ามาทำดูได้นะส่วนด้านล่างตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น offer ที่คนเขาใช้แล้วก็คนที่เขาทำกันนะครับก็มีหลายประเทศนะในการทำนะครับเป็น user ตรงนี้เลยนะครับใครสนใจก็กดเข้ามาที่เมนูนี้ได้นะครับต่อมาตรงนี้จะเป็นในส่วนของการลงโฆษณานะครับอันนี้ก็ไม่แนะนำให้ลงนะครับต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ leaderboard นะครับ leaderboard เนี่ยจะเป็นการแข่งขันนะครับในการติดอันดับนะครับทำอย่างไรหนึ่งเลยคือ affiliate นะครับคือการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนติดอันดับนะครับ2คือการแข่งขันในการทำแบบสำรวจหรือว่าทำในส่วนของการดาวน์โหลดเกม offer ต่างๆเนี่ยเราก็มาดูได้ว่าอันนี้เป็น offer เนาะถ้าเราติดอันดับเราก็จะมีรายได้เพิ่มนะครับอันนี้เป็นแบบเป็นรายเดือนนะครับอันนี้ก็เป็นรายวันนะครับ250 ดอลลาร์นะครับอันนี้เป็นรายวันเหมือนกัน100 ดอลลาร์อันนี้ 5,000 ดอลลาร์นะครับสำหรับรายเดือนนะครับใครที่ทำตรงนี้เนี่ยเราสามารถจอยในส่วนของการเข้าร่วมกิจกรรมตรงนี้ได้นะครับต่อไปนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของช่องทางการแนะนำหรือว่าเชิญชวนเพื่อนนะครับโดยการใช้ลิงก์โปรโมทเราสามารถใช้ลิงก์ของเราในการแนะนำเชิญเพื่อนต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok นะครับสามารถนำลิงก์ตรงนี้ไปโปรโมทเป็นคลิปวิดีโอหรือว่าเป็นรูปภาพลงในช่องทางออนไลน์ของเพื่อนๆได้เลยการทำตรงนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับความถนัดความสามารถของเพื่อนๆได้เนาะว่าจะทำหรือว่าไม่ทำครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ CoinPayU นะครับอัปเดตการถอนล่าสุดก็ยังจ่ายเงินปกติเดิมนะครับใครสนใจก็ลองไปสมัครทำดูได้ทำเงินฟรีถอนเงินได้จริงแน่นอนฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ